คำถาม แบบเรียนชีวิตบทที่32นอบน้อมต่อความรู้สึกของชีวิต คำถามคือ เราจะประสบการณ์ความรู้สึกของชีวิตตามโรมบทที่8ข้อ6ที่กล่าวว่าซึ่งเอาความคิดตั้งไว้ใน เนื้อหนังก็คือความตายแต่การที่เอาความคิดตั้งไว้ในวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุขได้อย่างไร คำตอบ ผู้เชื่อที่ได้รับความรอดแล้วในวิญญาณของเขามีพระเจ้าตรีเอกภาพอาศัยอยู่ภายในพระเจ้าพระบิดาทรงดำเนินการอยู่ภายในเราพระเจ้าพระบุตรทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเราพระเจ้าพระวิญญาณทรงเป็นน้ำมันชโลมอยู่ภายในเรา สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ เกิดชีวิต ทำให้เรามีความรู้สึกของชีวิตอย่างแท้จริง เราเป็น บุตรของพระเจ้าจำต้องเรียนรู้นอบน้อมและดำเนินตามความรู้สึกของชีวิต อย่าได้ไปดำเนินตามความรู้สึกของความตายมีเรื่องราว5ประการที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้สึกของชีวิตเป็นอย่างน้อยและ5ประการนี้ก็ตรงข้ามกับ ความตาย ประการที่1ก็คือความเข้มแข็ง ซึ่งเป็นความรู้สึกของชีวิตที่ตรงข้ามกับความอ่อนแอซึ่งเป็นความรู้สึกของความตายประการที่2ก็คือความสว่างไสวตรงข้ามกับความมืดมน ประการที่3ก็คือความสุขตรงข้ามกับความทุกข์ประการที่4การปลดปล่อยตรงข้ามกับความอึดอัดความหดหู่ประการที่5อิ่มหนำตรงข้ามกับอนิจจังว่างเปล่า เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเราจำต้องนำความคิดตั้งไว้ในวิญญาณก็จะทำให้เรามีชีวิตและสันติสุข เราต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินตามความรู้สึกของชีวิตนี้ การที่ผู้เชื่อจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือมีการเคลื่อนไหวประการใดจำต้องตรวจสอบจากความรู้สึกของชีวิต ว่า เมื่อพระเจ้าดำเนินการและเราก็เอาความคิดตั้งไว้ในวิญญาณของเรา เราจะรู้สึกถึง ชีวิตนี้มากน้อยแค่ไหนเช่นเราจะมีความเข้มแข็งไหม เราจะมีความสว่างไสวไหมมีความสุขไหมมีการปลดปล่อยไหมและมีความอิ่มหนำหรือไม่ ถ้ามีความรู้สึกเช่นนี้ เกิดขึ้นมาในชีวิตคริสเตียนของเราในขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้น ก็สามารถพูดได้ว่านั่นก็คือความรู้สึกของชีวิตที่เราต้องนอบน้อมและดำเนินตาม แต่ถ้าหากว่าภายในเต็มไปด้วยความอ่อนแอ เต็มไปด้วยความมืดมน เต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความอึดอัดหดหู่หรือเต็มไปด้วยความอนิจจังว่างเปล่า อันนั้นจึงบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของความตาย เป็นความรู้สึกของความตาย เราไม่ควรที่จะไปดำเนินตาม เราต้องฝึกฝนเป็นคริสเตียนที่อยู่ฝ่ายชีวิต ไม่อยู่ฝ่ายความตาย การอยู่ฝ่ายชีวิตก็คืออยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต อยู่ฝ่ายความตายก็คืออยู่ในต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว อยู่ฝ่ายชีวิตก็คืออยู่ในวิญญาณ อยู่ฝ่ายความตายก็คืออยู่ในเนื้อหนัง ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกวันนี้ในวิญญาณของเรามีพระเจ้าตรีเอกภาพอาศัยอยู่ภายใน และเราได้ผสมกลมกลืนกับพระองค์กลายเป็นหนึ่งเดียว เราจำต้องร่วมดำเนินชีวิตร่วมเคลื่อนไหวและร่วมกระทำการกับพระเจ้าตรีเอกภาพที่อยู่ในเรา เช่นนี้ชีวิตคริสเตียนของเราก็จะสามารถดำเนินอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง ในน้ำพระทัยของพระเจ้า และเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า และสามารถให้เราเติบโตขึ้นก่อสร้างขึ้น และสามารถร่วมกันสร้างพระกายของพระคริสต์สำเร็จแผนการบริหารของพระเจ้า ขอพระคุณสรรเสริญพระเยซูเจ้า อาเมน
คำถาม วิสุทธิชนจะร่วมมือหรือ มีความรับผิดชอบ ที่มีต่อความรู้สึกของชีวิต ภายในเราอย่างไรบ้าง คำตอบ วิสุทธิชนควรจะ มีการร่วมมือหรือมีความรับผิดชอบ ต่อความรู้สึกของชีวิต มี4ประการดังต่อไปนี้ 1. ต้องดำเนินตามวิญญาณ นำความคิดใส่ไว้ในวิญญาณ โรมบทที่8ข้อ 4-6 บอกว่า แต่ตามพระวิญญาณนำความคิดใส่ไว้ในวิญญาณ ความรู้สึกแห่งชีวิตที่อยู่ภายในเรา มาจากพระวิญญาณและก็อยู่ในวิญญาณของเรา ฉะนั้นหน้าที่ความรับผิดชอบประการแรกที่เราต้องมีต่อความรู้สึกแห่งชีวิตก็คือ ต้องดำเนินตามวิญญาณเท่านั้น นำความคิดใส่ไว้ในวิญญาณ กรณีนี้ก็คือทุกสิ่งล้วนนอบน้อมต่อวิญญาณ มีใจสมกับวิญญาณ ประการที่สอง คำนึงถึงความรู้สึกแห่งชีวิตที่อยู่ภายในเรา โรมบทที่8ข้อ6บอกว่า ความคิดใส่ไว้ในวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เมื่อเรานำความคิดใส่ไว้ในวิญญาณภายในเราก็จะมีชีวิตและสันติสุข ชีวิตและสันติสุขล้วนเป็นความรู้สึกที่เราได้รับจากความรู้สึกแห่งชีวิตที่อยู่ในเรา ฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงความรู้สึกแห่งชีวิตและสันติสุขที่อยู่ภายในเรา ประการที่3นอบน้อมด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น ฟิลิปปอยบทที่2ข้อ12บอกว่า ท่านทั้งหลายได้ยอมฟังทุกเวลา จงกระทำออกซึ่ง ความรอดของตัวท่านเองด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่น เราต้องนอบน้อมด้วยความเกรงกลัวจนตัวสั่นต่อการดำเนินการของพระเจ้าที่ทำให้เรามีความรู้สึกอยู่ภายใน ไม่ว่าการดำเนินการนี้จะทำให้เรามีความตั้งใจหรือกระทำการ ความเกรงกลัวคือเจตนารมณ์ที่อยู่ในเรา ตัวสั่นคือท่าทีทางภายนอกของเรา เราต้องนอบน้อมต่อความรู้สึกแห่งชีวิตที่อยู่ในเรา ประการที่4อาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตามคำสอนแห่งการชโลมของน้ำมัน1โยฮันบทที่2ข้อ27บอกว่าการชโลมของน้ำมันสอนท่านทั้งหลายแล้วอย่างไรท่านจงอาศัยอยู่ในพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างนั้น การชโลมของน้ำมันที่อยู่ในเราได้สอนเราให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าและเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องอาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตามคำสอนนี้และร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์อาเมน